อยากหาหูฟังเสียงดีๆ ราคาสัก สามสี่ พันต้องนี่ Quantum 400 จาก JBL แต่ถ้าคุณกำลังหาหูฟังทรงประสิทธิภาพแบบไร้สาย พร้อมกับระบบเสียงแบบ Hi-Res Audio ต้องนี่เลย Quantum 800 มีดียังไง ไปดู สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมเหมือนเดิมครับ นก ExtremeIT นะครับสำหรับวันนี้ผมมีหูฟัง สอง ตัวมานำเสนอกันนะครับ กับเจ้า Quantum Series ที่ผมเคยได้รีวิวไปแล้ว ตอนนั้นผมได้รีวิวไปทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ จะเป็นตัว สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย วัน แล้วเราไปเจาะลึกแค่ตัว One ตัวเดียวเป็นตัวท็อปสุด แต่หลายๆคนก็บอกว่าอยากจะลองฟังเสียงของตัว สี่ร้อย อยากจะลองฟังเสียงของตัว แปดร้อย อยากจะดูฟีเจอร์เด่นๆต่างๆเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ก็ตามนี้ ก็ตัวแรกนะครับสำหรับเจ้า Quantum 400 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนคือหูฟังทาง JBL เนี่ยเขาจะมีพวกระบบ Hi-Res Audio ที่ผ่านมาตรฐานเสียงนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว แปดร้อย วันนี้ที่มาพูดถึงส่วน สี่ร้อย เนี่ยจะไม่มีผ่านมาตรฐาน Hi-Res Audio นะครับแล้วก็ตัว สี่ร้อย เนี่ยจะไม่มีเรื่องของ เอ เอ็น ซี หรือว่า Noise Cancelling นะครับผมตัวนี้จะไม่มีระบบตัดเสียงแต่ตัว แปดร้อย เนี่ยจะมีซึ่งระบบ Noise Cancelling เนี่ยจะมีในส่วนของตัว แปดร้อย กับตัว One เท่านั้นนะครับซึ่งตัว One เนี่ยผมมองว่า Noise Cancelling เนี่ยอาจจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่เพราะเราใช้งานอยู่แต่ในบ้านแต่ตัว แปดร้อย เนี่ยเป็นหูฟังแบบไร้สายเอาไว้ใช้งานนอกบ้านนอกสถานที่ได้ค่อนข้างสะดวกตัว Noise Cancelling ตัวนี้เลยจำเป็นมากๆนะครับแล้วก็ สอง ตัวที่แตกต่างกันตรงนี้จะเป็นในเรื่องของระบบเสียงนะครับแล้วก็วัสดุตัว สี่ร้อย เนี่ยต้องพูดกันตามตรงว่าวัสดุเขาอาจจะไม่ได้เป็นเกรดท็อปสุดแต่อย่างใดแต่คุณภาพก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็คือฟองน้ำ Memory Foam นิ่มมากนะครับแล้วก็ตัว Quantum 800 เนี่ยจะเป็นเกรดวัสดุแบบพรีเมียมมากด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวมาแกะดูกันครับ ตอนนี้แกะกล่องออกมาเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัว สี่ร้อย กับเจ้าตัว แปดร้อย ผมบอกได้เลยว่ามองแว็บเดียวเนี่ยออกมาคือเห็นความแตกต่างอย่างแน่นอนนะครับอย่างแรกเลยคือ หนึ่ง เรื่องของดีไซน์ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็อย่างที่สองนะครับน้ำหนักตัวหูฟัง แปดร้อย เนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างพอสมควรอยู่ประมาณ สี่ร้อย กรัมได้นะตัวนี้อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย กรัมเท่านั้นนะครับถือว่าเบากว่ามากดังนั้นใครที่บอกว่าชอบหูฟังน้ำหนักเบาเนี่ยอาจจะต้องไปมองหาพวกตระกูลซีรีส์เล็กนะครับอย่าง สี่ร้อย ตัวนี้เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เป็นแบบไร้สายมันก็เลยไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่นะครับวัสดุคุณภาพก็เกรดจะลดตามลงมานะครับตามราคานะครับตัวนี้มีโลโก้ JBL ทางด้านบนนะครับผมเป็นตัวยางสามารถกดได้นิ่มๆนะครับแล้วก็ด้านในตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนกับหนังเทียมที่เจาะรูเอาไว้นะครับตัวนี้ก็เป็น Memory Foam นะครับตัวนี้คือจะเหมือนกันเลยสำหรับตัว Ear Cup นะครับมีเขียนด้านในไว้ แอล อาร์ นะครับก็บ่งบอกว่า ข้างไหนเป็นข้างซ้ายข้างไหนเป็นข้างขวาเรื่องของสายนำเสียงหรือสายนำสัญญาณเนี่ยเขาจะมีซ่อนเอาไว้ตรงนี้นะครับมีการเก็บเอาไว้คือไม่ได้ปล่อยห้อยเอาไว้นะครับผมเชื่อได้ว่ากล้องน่าจะมองเห็นอยู่คือมีสีส้มๆอยู่ณจุดตรงนี้ครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านข้างหูฟังตรงนี้นะครับผมจะมีโลโก้ JBL อยู่นะครับแล้วก็ตัวไมโครโฟนเนี่ยจะเป็นแบบดึงขึ้นดึงลงไว้เก็บใช้งานนะครับซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยคือเวลาเราพับเก็บนะครับจะเป็นการปิดตัวไมโครโฟนเลยก็คือเสียงเนี่ยสัญญาณมันจะไม่เข้านะครับมันจะเป็นสวิตช์ถ้าเราเลื่อนเนี่ยมันจะได้ยินเสียงแก๊ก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 เป็น on off on off นะครับถ้าเราอย่างนี้ก็เป็น off ดึงลงมาก็เป็น on สามารถดัดได้นะครับผมตรงนี้จะมีไฟแสดงบอกสถานะพร้อมกับตัวฟองน้ำที่ปิดเอาไว้นะครับผมก็ใส่เข้าไปเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคนหัวเล็กหรือหัวใหญ่เนี่ยสามารถใส่ได้แบบสบายๆนะครับเนื่องจากว่าไอ้อย่างส่วนตัวผมผมเป็นคนหัวค่อนข้างใหญ่นะครับก็ใส่ได้เนื่องจากว่าเขามีการปรับตรงนี้นะครับดึงขึ้นดึงลงเนี่ยได้ถึงหกระดับเลยทีเดียวนะครับใครเป็นคนหัวเล็กก็ระดับเล็กสุดแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถใส่ได้แบบพอดีพอดีแบบสบายๆสำหรับเจ้าตัว Quantum 400 นะครับและในส่วนของตัว Quantum 800 ครับตัวนี้ก็คือวัสดุเนี่ยจะบอกได้เลยว่าดูแล้วคือพรีเมียม high-end มากนะครับด้านบนตรงนี้ก็คือเนี่ยสามารถบิดปรับได้นะครับมีการทำลวดลายมีการทำเส้นๆตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็โลโก้ JBL ด้านบนตรงนี้นะครับสามารถถ่างสามารถอะไรต่างๆได้รู้สึกว่าจะนิ่มกว่านะครับถึงแม้ว่าน้ำหนักมันจะหนักกว่าก็ตามทีนะครับแต่เรื่องของการใส่เนี่ยผมบอกเลยว่าสบายไม่แพ้กันนะครับอย่างส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนใส่แว่นใช่ไหมครับมันจะมีการกดทับอยู่ตรงนี้เนี่ยหูฟังตัวนี้ฟองน้ำจะค่อนข้างนิ่มมากนะครับทำให้เวลาเราใส่นานๆเนี่ยมันไม่ปวดหัวมันไม่ปวดหูมันไม่ปวดใบหูนะครับโดยเฉพาะคนที่ใส่แว่นเนี่ยมันจะปวดขมับตรงนี้นะครับอันนี้คือจากที่ผมเคยได้ลองใส่พวกตัว Quantum One ที่ตอนรีวิวตอนที่แล้วไปเนี่ยบอกเลยว่าใส่ได้ค่อนข้างสบายนะครับส่วนไมโครโฟนเหมือนกันครับพับเก็บเป็น mute ดึงออกมาเป็น unmute นะครับก็คือพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็มีฟองน้ำตรงนี้มีตัวไฟบอกสถานะนะครับแต่ตัวนี้ครับตัวสายสัญญาณที่ส่งมาทางลำโพงด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นปล่อยห้อยออกมานะครับแล้วก็มีตัวสีดำส้มดำส้มนะครับผมก็สามารถปรับระดับได้เหมือนกันเป็นแบบหกระดับนะครับแล้วก็ตัวขาตรงนี้จะเป็นแบบพลาสติกใสนะครับอันนี้ก็ถ้าดึงออกมาเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าไปนั่งทับอะไรเนี่ยอาจจะหักได้แต่ก็ไม่ได้หักง่ายขนาดนั้นเพราะว่าหูฟังตัวนี้มันสามารถพลิกด้านอย่างนี้ได้นะครับทำให้เราใส่คล้องคอเนี่ยไปนอกบ้านเนี่ยมันใส่สะดวกเพราะว่าถ้าสมมติมันพลิกไม่ได้ใส่อย่างเงี้ยมันจะรู้สึกอึดอัดตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้สามารถบิดมาอย่างนี้ได้เวลาเราเดินเวลาออกกำลังกายแบบไม่อยากใส่ไม่อยากวางสามารถงี้ได้นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันสามารถพลิกได้อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งข้อดีของหูฟังที่สามารถบิดพลิกได้นะครับส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับตัว Quantum 400 เนี่ยก็จะมีสายนะครับที่เอาไว้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบสั้นๆไม่ได้ยาวเกินไปเวลาออกนอกสถานที่ก็คือไม่เกะกะนะครับแล้วก็จะมีตัว ยู เอส บี Type C to Type A นะครับเอาไว้ใช้งานเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ก็จะใช้งานพวกซอฟต์แวร์ปรับแต่งเสียงได้นะครับอันนี้ใช้กับคอมอันนี้ใช้กับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Quantum 800 ครับตัวนี้ก็คือเขาจะมี สายแถมมาให้ด้วยนะครับ เป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า เราสามารถใช้งานกับคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือเอาไปต่อ sound card แยกก็ได้ถ้าสมมติคุณบอกว่าอยากให้เสียงเทพกว่านี้นะครับ แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าจะเชื่อมต่อแบบไร้สายเข้ากับคอมนะครับ ก็จะมีตัว receive ตัวนี้ครับ เป็น receive ที่เอาไว้เสียบกับคอมพิวเตอร์ก็จะปล่อยสัญญาณ สองจุดสี่ เชื่อมต่อแบบ Wi-Fi อัตราการ delay เรียกได้ว่า จะพูดว่าไม่มี delay ก็ไม่ได้ มันมี delay อยู่แล้ว แต่คือฟังไม่ออกว่า delay เลยนะครับผม หรือถ้าสมมุติคุณจะใช้งานกับคอมพิวเตอร์ เสียบสายตรงกลัวมัน delay นะครับ ก็มี ยู เอส บี to Type C นะสามารถเสียบแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ปรับแต่งฟังก์ชันได้ แล้วก็ถ้าคุณใช้กับโทรศัพท์มือถือไม่ต้องใช้ Receive ไม่ต้องใช้ Wi-Fi สามารถนำมาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเป็นบลูทูธตัวนี้จะเป็นบลูทูธแบบ ห้าจุดศูนย์ นะครับทำให้การ delay ไม่มี ถ้าสมมติใครเคยใช้หูฟังที่เป็นบลูทูธเนี่ยบลูทูธ สี่จุดศูนย์ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง ผมพูดได้เลยว่าเอามาใช้งานเล่นเกมไม่ได้เนื่องจากมันมีความ delay ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พอเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เนี่ยอาการ delay เหล่านั้นเนี่ยคือหายไปหมดเลยนะครับ การเชื่อมต่อค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดีกว่าว่าใช้งานเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับตัว Quantum 800 นะครับผมเขาจะมีปุ่ม control เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวปิดเปิดไมค์นะครับปุ่มปรับเพิ่มลด volume เสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มสำหรับในเรื่องของการสลับไปเน้นฟังเกม หรือว่าฟังคนพูดนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นตัว noise cancelling นะครับผมเราสามารถกดปิดเปิดระบบตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีสายเชื่อมต่อแบบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Type C นะครับ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้ อันนี้ก็เชื่อมต่อได้หลากหลายนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็ไฟที่เอาไว้ connect กับบลูทูธ ถ้าเป็นสีน้ำเงินคือบลูทูธ ถ้าเป็นสีขาวคือจะเป็นแบบ Wi-Fi นะครับ หรือว่าตัว Wireless หรือการเชื่อมต่อสายนั่นเอง การชาร์จแบตเตอรี่ก็ชาร์จ สอง ชั่วโมง ใช้ได้ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ มีแสงไฟ อาร์ จี บี สวยๆ อย่างนี้ครับ ในส่วนของ Quantum 400 นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ JBL ไฟ อาร์ จี บี อยู่นะครับ ไมค์ก็จะมีไฟสถานะบอกนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว control ครับ จะมีน้อยกว่าตัว Quantum 800 นะครับ ตัวนี้ สี่ร้อย ก็จะมีเน้นฟังเสียงเกม เน้นฟังเสียงคนพูดนะครับ ปรับเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปิดเปิดไมค์สามารถกดที่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นสายเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี พร้อมกับตัวแจ็ค สามจุดห้า มิล Audio เอาไว้เชื่อมต่อเผื่อใครอยากจะใช้กับมือถือหรือ sound card แยกก็สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้ก็จะน้ำหนักเบาสามารถปรับได้ หก ระดับเหมือนกันนะครับ ตามนี้เลย มาลองทดสอบตัว Quantum 800 กันก่อนเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบบไร้สายนะครับ วิธีการใช้งานก็เปิดตัวนี้ครับ นี่ดันขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็จะมีไฟติด ซึ่งเวลาเราจะเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือเนี่ย ให้ทำการกดปุ่มตัวบลูทูธนี้ค้างไว้นะครับ จนไฟสถานะตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วมันก็จะสามารถค้นหาตัว Quantum 800 ตัวนี้ได้นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อครับ อันนี้บอกเลยว่าเชื่อมต่อได้ง่ายมากครับ สำหรับอันนี้นะครับ เราจะมาทดสอบหลังจากเชื่อมต่อบลูทูธดูว่า delay ไหมนะครับ อ่ามา ก็เรียกได้ว่าไม่มี delay เลยนะครับ ไม่ delay เลยสำหรับการเชื่อมต่อแบบ ห้าจุดศูนย์ บลูทูธนะครับ กดปุ๊บเสียงออก กดปุ๊บเสียงออก อันนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายเพื่อการเล่นเกมผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าฟังเพลงดูหนังอะไรต่างๆได้ ไม่ต้องหงุดหงิดนะครับ เพราะผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีสำหรับการใช้หูฟังไร้สายแล้วแบบเฮ้ยเสียงมัน delay ภาพไม่ตรงปากอะไรอันนี้หมดห่วงอย่างแน่นอนครับ สำหรับตัวหูฟังนะครับ ก็แนะนำให้ลงตัวแอป JBL Quantum ให้เรียบร้อย อย่างตัวนี้ผมจะลองทดสอบกับตัว 800 นะครับ เสียบตัว Receive รับไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีแจ้งว่าให้เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็สามารถโยกเปิดสวิตช์เพื่อใช้งานได้นะครับ พอหลังจากเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเข้าสู่ตัวหน้าซอฟต์แวร์ตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งพอเข้าซอฟต์แวร์มาเสร็จปุ๊บ ครั้งแรกเนี่ยมันจะเด้งให้อัปเดตซอฟต์แวร์ทันทีนะครับ ก็ให้อัปเดตตัวเฟิร์มแวร์หูฟังให้เป็นใหม่ล่าสุดไหมก็ทำการอัปเดตไปให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ ผมแนะนำพออัปเดตแล้วเนี่ยฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็จะปรับปรุงให้เสถียรมากยิ่งขึ้นดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็รอมันอัปเดตแล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันครับ เดี๋ยวเรามาลองตัว Quantum 800 กันนะครับ ผมว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ การเล่นนะครับผมอ่าลองดู เสียงปืนนะครับ ผมก็ได้ยินชัดเจนเสียงเท้าดงเท้าเดินอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ชัดเจนมาก เนี่ยครับคือ ได้ยินเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็คือไม่มีอาการ delay เลยนี่ยิงโดนด้วยโอ้โหหูฟังดีครับแล้วก็อันนี้เราปรับเสียงเป็นแบบ ดี ที เอส นะครับแต่ถ้าสมมุติเราปรับเป็นแบบ Quantum Surround เนี่ยเสียงที่ได้ยินก็จะคนละรูปแบบกันเลยนะครับผมอ่าเสียง จะเป็นคนละรูปแบบกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบในรูปแบบไหนนะครับอันนี้ให้ลองแบบ Quantum Surround ก่อนแล้วกัน ตามนี้นะครับผม ถ้าแบบปิดเลย อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบการปรุงแต่งเสียง แล้วก็ยังสามารถปรับได้อีกเยอะนะครับผมอ่าประมาณนี้สำหรับตัว แปดร้อย ครับ มาลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว Quantum 400 ครับตอนนี้ผมปิด ดี ที เอส ทั้งหมดนะครับเสียงที่ได้ก็ ประมาณนี้ อ่าก็เรียกว่าเสียงใช้ได้เสียงแจ่มเลยนะครับสำหรับตัวอุ้ย ตายเลย <laughs> ไปยิงบอกเขาอีกว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมก็ถือว่าเสียงค่อนข้างโอเคสำหรับตัว Quantum 400 นะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดตัวระบบ ดี ที เอส นะครับเดี๋ยวเราไปลองเปิด ดี ที เอส กันครับพอเปิด ดี ที เอส ปุ๊บ รูปแบบเสียงก็จะเปลี่ยนไป แล้วถ้าสมมติเปิด Quantum Surround ล่ะ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่คุณชอบนะครับว่าชอบในการปรับแต่งแบบไหน แต่ถ้าสมมติในส่วนตัวผมเนี่ยไม่เปิดระบบอะไรเลยเนี่ยได้ยินเสียงเกมที่ชัดเจนที่สุดก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับ นี่คือเสียงของ Quantum สี่ร้อย และ แปดร้อย ในการทดสอบไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า Quantum สี่ร้อย แล้วก็ Quantum 800 ก็บอกได้เลยว่าของพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับราคาจริงๆนะครับ อย่างตัว สี่ร้อย ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เสียงที่ทำได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยในระดับหูฟังราคาพรีเมียมขนาดนี้นะครับ ถือว่าแจ่มมากฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยตอบโจทย์สามารถใช้ซอฟต์แวร์ปรับแต่งได้นะครับ แต่ถ้าสมมติคุณอยากเทพกว่านั้นต้องเป็นสายเปย์ครับ ตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รับรองว่าตัวนี้ถ้าคุณจัดไปเนี่ยไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะอย่างแรกเลยคุณจะเห็นโลโก้สีทองด้านหน้ากล่องเป็นแบบ Hi-Res นะครับ ซอฟต์แวร์ปรับแต่งได้เยอะแยะนะครับ มีระบบ Noise Cancelling ด้วย ซึ่งตัว สี่ร้อย ไม่มีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่มีมาให้นะครับ ใช้งานได้ยาวนานนะครับ แล้วก็สามารถพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้ ส่วนเรื่องความใส่สบายนะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่ายกให้ตัว สี่ร้อย จริงๆ ตัว สี่ร้อย ใส่สบายกว่าตัว แปดร้อย มาก เนื่องด้วยน้ำหนักตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างเบานะครับ ประมาณ สองถึงสามร้อย กรัม ตัวนี้ สี่ร้อย กว่ากรัมนะครับ สี่ร้อยสิบ กรัมมั้งโดยประมาณนะครับ มันก็เลยทำให้ตัว สี่ร้อย เนี่ยใส่สบายมากกว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจำเป็นไหมที่จะต้องใช้งานหูฟังไร้สายนะครับ หรืออาจจะไปลองมองตัว หกร้อย ก็ได้นะครับ ตัวนั้นก็เรียกว่าน่าสนใจอีกหนึ่งตัวครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายตามช่องทางต่างๆ แล้วสามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ